สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เชฟทิปคนเดิม แล้วก็สวัสดีไปทาง YouTube เชฟทิป Channel นะครับสำหรับ อี พี นี้เริงสาร แอดหนุ่มสุพรรณรวมถึงแนวทางตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เอาละครับ มาตามกันสำหรับเริงสารนะครับ เริงสาร หนึ่ง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มาตามกันต่อลุ้นกันต่อนะครับสำหรับช่วงนี้เริงสารก็ให้โชคบ่อยอยู่นะครับ เริงสารงวดนี้นะครับ มีปริศนามาว่าโกะพ่อปู่จับปลากี่ตัวนะครับ ในตามภาพปริศนานะครับ ตามภาพปริศนาก็จะเห็นว่าปู่จับปลาเอาไว้ในมือนะครับ น่าจะสามตัวเพราะว่ามีสามหางนะครับ แต่ว่าถ้าดูดีๆลักษณะของหางปลาเนี่ยก็จะคล้ายๆเลขเจ็ดอยู่นะครับ คล้ายๆเลขเจ็ดอยู่นะครับอ้าวก็ส่วนในตัวแม่น้ำเนี่ยก็เหมือนก็จะมีเลขสามเลขห้าเลขเจ็ดนะครับ ประ- ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ถ้าไปดูตัวเลขนะครับที่ให้มาก็มองเหมือนจะเป็นเจ็ดสามศูนย์นะครับ ถ้ามองแว็บแรกนะครับ เหมือนจะเป็นเจ็ดสามศูนย์นะครับ แต่ถ้าดูดีๆก็เหมือนมีเลขหกกับเลขแปดซ่อนอยู่นะครับ เหมือนมีเลขหกกับเลขแปดซ่อนอยู่นะครับ เนี่ยนะครับ อาจจะเป็นเจ็ดหกแปดก็ได้ เจ็ดหกศูนย์ก็ได้นะครับ หรือว่ามองว่าเป็นเจ็ดสามศูนย์อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ มันจะมีเลขหกซ่อนอยู่นะครับซึ่งถ้าดูจากเฉพาะตัวด้านล่างนะครับ ก็อาจจะเป็น เจ็ดศูนย์สาม เจ็ดศูนย์แปด เจ็ดหกแปด เจ็ดสามแปด เจ็ดหกศูนย์ หรือ เจ็ดหกสาม นะครับ แต่ถ้าจะรวมบนล่างด้วย อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ อาจจะเป็น ห้าแปดเจ็ด ห้าแปดสาม ห้าแปดศูนย์ อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองในการจับตัวเลขนะครับ ถ้าไปดูที่ตัวเลขที่ให้มานะครับ ก็จะมี ศูนย์หกเจ็ด เจ็ดสามศูนย์ ห้าเจ็ดแปด เจ็ดสองศูนย์ นะครับ อันนี้คือ แล้วก็มี หกเจ็ดสอง นะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับ หกเจ็ดสอง ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ อันนี้ก็คือดูจากการเรียงตัวเลขนะครับ เอาละครับ ถ้าใครชอบในตารางนะครับ ที่จับคู่ไว้ให้แล้วนะครับก็จะมี เจ็ดสามศูนย์ กับ ห้าเจ็ดแปด นะครับ ที่เป็นชุดเข้าคู่นะครับ นอกนั้นก็จะเป็น ศูนย์หกเจ็ด หกเจ็ดสอง เจ็ดสองศูนย์ นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ ส่วน มุมด้านขวานะครับซึ่งจะเป็นมุมที่เป็นสองตัวล่างนะครับปกติจะจับเป็นสองตัวล่างนะครับ งวดนี้มาเด่นห้านะครับมีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามแล้วก็ห้าเจ็ด นะครับห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามแล้วก็ห้าเจ็ดนะครับอันนี้ก็คือ แนวทางจากเริงสารนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ นำไปเป็นแนวทางได้นะครับเพราะว่าตัวเลขก็เข้าบ่อยอยู่ เอาละครับมาดูหวยซองกันบ้างนะครับในช่วงท้ายนะครับ ซองนี้เป็นของแอดหนุ่มสุพรรณนะครับช่วงนี้ อาจจะไม่ มาตามเป้าเท่าไหร่นะครับสำหรับแอดหนุ่มสุพรรณนะครับก็ถือว่าหลุดติดต่อกันหลายงวดอยู่นะครับ งวดนี้เด่นสองกับสามนะครับมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสองนะครับมีหกสามหนึ่ง หกสามสอง วางเอาไว้เป็นแนวทางนะครับ เด่นสอง และสามนะครับงวดนี้ มาดูกันที่แนวทางชุดนี้นะครับเป็นของสาวสวนแตงนะครับ หรือว่าแอดฟินิกนะครับ งวดนี้วางแนวทางที่หกสามศูนย์ ห้าเก้าสาม หกห้าศูนย์ สองหกสาม หนึ่งหกศูนย์ สี่เก้าห้านะครับ อันนี้เป็นชุดสามตัวนะครับหกสามศูนย์ ห้าเก้าสาม หกห้าศูนย์ สองหกสาม หนึ่งหกศูนย์ สี่เก้าห้าส่วนสองตัวนะครับก็บนเน้นไปที่หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม ล่างก็เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าแปดนะครับ สามศูนย์นี่ก็ไปบนล่างนะครับอันนี้ก็คือ แนวทางนะครับจาก สาวสวนแตงนะครับสาวสวนแตง มาดูกันที่ใบนี้นะครับเป็นของลุงแป้นนะครับลุงแป้นวางแนวทางสามตัวบนที่หนึ่งสามแปด แปดสาม แปดเก้า สี่สาม เก้าสาม นะครับเลขท้ายสามตัวสามหนึ่งหกและหนึ่งสี่สองนะครับ ก็เป็นแนวทางจากลุงแป้นนะครับลงเอาไว้วันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมนะครับ ฝากมาเป็นแนวทางสำหรับงวดนี้นะครับ ท่านใดที่ตามแนวทางจากลุงแป้นนะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาต่อดูนะครับ ชุดสามตัว ก็หนึ่งแปดสามเม็ดเดียวนะครับมีแปดสาม แปดเก้า สี่สาม เก้าสามเป็นสองตัว มาดูเลขจากคนโคราชนะครับงวดที่แล้วสองหกได้ตัวกลับนะครับ เลขวิ่งนี่เข้าตรงทั้งสองหลักนะครับหกกับเก้า แต่ว่าสามตัวบนก็อาจจะพลาดไปนะครับ เก้า สอง เจ็ดนะครับก็ พลาดแบบใกล้เคียงนะครับ พลาดแบบใกล้เคียงนะครับส่วนงวดนี้ วิ่งบนแปด สองตัวบนมีแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดห้าหลักร้อยนะครับมีสองกับห้า นะครับก็เลยจับเม็ดเดียวมาที่ห้าแปดสองนะครับ ห้าแปดสองเม็ดเดียวนะครับเอาลองดูแล้วกันนะครับงวดนี้เข้าต่อหรือเปล่านะครับสำหรับแนวทางจาก เลขคนโคราชนะครับ